น่าจะประมาณสัก สิบห้า สิบหก ปีได้มั้ง ภาพของเราหายไปจากหายไปจากวงการดนตรีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหงาเหงาอ่ะมันไม่ได้มีไม่ได้มีโอกาสที่จะ ผลิตผลงานเพลงอะไรออกมาแล้วก็คิดขึ้นมาว่าเฮ้ยอยากจะกลับมาทำอะไรสักหน่อยหนึ่งขออีกสักตั้งหนึ่งวะ เล่นไปแล้วสามตั้ง ครั้งแรกเลยจากเด็กๆที่แบบว่าประกวดดนตรีอะไรอย่างนี้ไม่ได้คิดเลยว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนมาได้ขนาดนี้นะครับนะแต่วันแรกเลยที่ขึ้นเวทีตอนประกวด Hot Wave Music Award เนี่ยจากเด็กที่ไม่เคยมีคนดูอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยเจอคนดูประมาณสักวันนั้นน่าจะประมาณเฉียดเฉียดพันมั้งแล้วก็จะมาคอนเสิร์ตใหญ่อีกอีกงานหนึ่งก็คืองานของ Little Rock Project ประสบความสำเร็จไหมผมไม่รู้หรอกแต่สำหรับผมมันสำเร็จไปแล้ว กึ่งหนึ่ง
ช่วงนั้นน่าจะเรียนอยู่มัธยม ได้แต่ฟังเพลงพี่เขาแล้วก็เล่นกีตาร์โปร่งใช้เพลงพี่เขาจีบสาวอยู่
ยังไม่ได้เล่นดนตรีด้วยซ้ำยังเป็นเด็กเรียนปกติทั่วไปนั่นแหละครับ
เรียนอยู่ครับแล้วก็มีเล่นดนตรีทำวงกับเพื่อนๆสมัยมัธยมเนาะ
โหผมเป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสอยู่เลยยังเด็กๆอยู่เลยครับตอนนั้นเล่นกีฬาบาสเกตบอลแค่นี้ฮะตอนนั้นยังไม่ได้เล่นดนตรีเลย
น่าจะประมาณสัก สิบห้า สิบหก ปีได้มั้ง ตอนนั้นก็มีความรู้สึกว่าเราเราเราจะต้องไปทั้งเรียนด้วยใช่ไหมฮะมีไปทำงานพวกอีเวนต์ทำอีเวนต์ด้วยมีไปทำเพลงประกอบละครอย่างนี้ด้วยชีวิตยังวนเวียนอยู่ในดนตรีครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นคนเบื้องหน้าเนี่ยนะก็เลยจะรู้สึกว่ามันก็เหงาเหงาอ่ะมันไม่ได้มีไม่ได้มีโอกาสที่จะ ผลิตผลงานเพลงอะไรออกมาแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ ภาพของเราหายไปจากหายไปจากวงการดนตรีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังอาจจะมีเล่นตามผับเล่นตามอะไรบ้างก็มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่คิดขึ้นมาว่าเฮ้ยอยากจะกลับมาทำอะไรสักหน่อยหนึ่งซึ่งมันก็มีหลายครั้งหลายคราวมากที่จะได้กลับไปร่วมงานกับ Family ของของ AltarSchwartz เดิมด้วยนะครับนะแล้วก็มีของ สมาชิกใหม่เข้ามาด้วยจากตรงนั้นก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยขออีกสักตั้งหนึ่งวะเล่นไปแล้วสามตั้ง กับทีมนี้มันเริ่มต้นมาจากผมรู้จักกับ พี่หนึ่งมือกลองของเราก่อนพี่หนึ่งก็เข้ามาแวะเวียนวนเวียนกันมาเจอกันในที่ที่บ้านผมนี่แหละแล้วก็มาเจอน้องท็อปมาเจอพี่พอล
เกิดจากการชักชวนของพี่แทนครับแต่ว่าชวนมาสักพักหนึ่งแล้วไม่มีโอกาสได้เข้ามาพอถึงวันหนึ่งเนี่ยมันมีจุดลงตัวก็เลยได้มาร่วมทีมกันครับ
แล้ววันนั้นหนึ่งก็มาบอกผมว่าพี่แทนชวนเข้ามาทำผมก็ตอบรับเลยทันทีครับเพราะว่า แนวทางของเพลงอะไรนี่ก็เป็นในทางที่ชอบอยู่แล้วด้วย
พอดีว่าพี่ชายผมเนี่ยเขาเข้ามาก่อน แล้วผมก็เป็นมือเบสของพี่ชายเขา แล้วก็รู้จักกับพี่แทนด้วย จังหวะได้คือคุยกันได้ถูกคอก็เลยเริ่มเข้ามา ทำงานร่วมกันครับในโปรเจกต์ ปัจจุบัน
สนิทกับวงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วงก็มีการปาร์ตี้กัน ผมก็กองแกงกองแกงถือน้ำเก๊กฮวยมากินเป็นเพื่อนอ่าแล้วจับจังหวะพอดีมือกีตาร์เขาอีกคนหนึ่งก็ไปทำโปรเจกต์ของเขา ผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานด้วยครับผม
เริ่มเขาเรียกอะไรอะเปิดใจกันแล้วว่าเอ้ยคุยสนุกดีอะไรเงี้ยทำงานด้วยกันได้อะไรเงี้ยครับพอมาเจอแม่งก็เลยยาวคราวนี้ AltarSchwartz ก็มีทั้งหมดห้าคนแล้ว เพลงนี้มีชื่อว่า แทนกันไม่ได้นะครับความพิเศษมันอาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรจากเพลงอื่นทั่วๆไปในตลาดหรือว่าที่ใครเคยฟังกันเลยแต่ความพิเศษมันอยู่ที่ว่าเพลงนี้พี่เพชร พี่เพชรวงไอแซคนะครับนะเขียนไว้ในช่วงในช่วงโควิดเสร็จปุ๊บผมก็เอาไอ้เพลงนี้มาก็ลองทำกันดูอะไรเงี้ยในช่วงเวลาวิกฤตเลยก็คือไม่มีนักดนตรีที่เล่นด้วยกันเลย มองหน้ากันเลยว่าเฮ้ยเอาไงดีวะ สุดท้ายก็มีทีมนี้ครับได้ทีมนี้มาร่วมกัน ร่วมกันทำจนสำเร็จเสร็จสิ้นออกมาเป็นเพลงแทนกันไม่ได้ในเวอร์ชันนี้ครับผมนะขอบคุณพี่เพชรฝากตรงนี้ด้วยนะครับนะ
ผมว่าเพลงนี้มัน ยากตรงที่คิดคิดทำยังไงให้มันเพราะมากกว่าสำหรับผมนะครับ
ยากไหมน่าจะเป็นเรื่องของรูปคอร์ดบางคอร์ดมากกว่าที่ผมเล่น drop สายด้วย แล้วมันจะมี position ในการจับที่แปลกมือหน่อย
ถ้าพูดถึงลายเบสครับลายเบสจะไม่ยากเลย เพราะว่าผมเป็นคนที่เล่นง่ายๆ พยายามคุม ลายเบสให้มันง่ายที่สุด เข้าใจง่ายที่สุด
มีโครงเดิมของที่พี่แทนได้ทำเอาไว้แล้ว เราจะมา rearrange ใหม่อะครับ แต่ก็โดยรวมแล้วก็โอเคครับ ไม่ได้ยากมาก
คงจะไม่มีความคาดหวังอะไรมากไปกว่าว่าฟัง แล้วก็ตีความตีโจทย์เพลงให้แตกไม่ใช่แค่ฟังแล้วก็ทิ้งทิ้งมันไปเฉยๆแล้วก็อาจจะคาดหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมร้องเพลงเพราะๆได้เหมือนกันไม่ใช่วากอย่างเดียว ครับ
ผมก็คาดหวังว่าทำให้มันดีที่สุด แล้วก็เราคิดว่าทำไงให้มันเพราะเพราะถ้าเออถ้าหากว่าเพลงมันเพราะผมคิดว่ามันผลลัพธ์หน้าอาจจะเป็นไปตามเป้าหมายที่ผมต้องการก็ได้ครับ
ให้ทุกคน พอใจกับงานเพลงที่เราทำมากกว่า ไม่ได้คาดหวังว่าอาจจะต้องกลับมาดังใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปได้ไกลที่สุดครับ วันนี้ได้ทำก็มีความสุขแล้วครับ
ก็ อยากให้มันไปด้วยดีครับ อยากให้ทุกคนชอบกัน เราจะได้เจอกันในคอนเสิร์ตได้เยอะๆหน่อยนะครับผม
คนที่ในยุคที่โตมาด้วยกันนะครับนะหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นหน้าผมเลยว่าเฮ้ย ใครมันร้องเพลงนั้นใครมันร้องเพลงนี้วะอะไรเงี้ยตอนนี้ผมมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนะกลับมาอีกครั้งหนึ่งฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแทน AltarSchwartz และอยู่กับ Family ของ AltarSchwartz ทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ